จังหวัดนนทบุรีบูรณาการจัดกิจกรรม โครงการจิตอาสาพัฒนาซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสจำนวน 3 หลัง ที่จังหวัดนนทบุรี นายทศพล เผื่อนอุดม ปลัดจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างสุขอนามัยที่ดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ในโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ตามโครงการสร้างและซ่อมแซมบ้านพักให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่นนทบุรีจำนวน 3 หลัง หลังที่ 1 บ้านเลขที่ 62 หมู่ 6 ตำบลหนองเพรางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี หลังที่ 2 ณ บ้านเลขที่ 9/17 หมู่ 1 ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี หลังที่ 3 บ้านเลขที่ 3 หมู่ 2 ตำบลบางพลับ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยจังหวัดนนทบุรีตระหนักถึงความเดือดร้อนของชาวชุมชน ผู้ยากไร้ที่จะช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้ยากไร้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเป็นอีกตัวอย่างการบูรณาการของรัฐ ที่ร่วมมือเพื่อช่วยกันสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนที่ยากไร้และด้อยโอกาส ให้สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมและได้มาตรฐานเป็นของตนเอง แก้ปัญหาการไม่มีที่อยู่อาศัย ซึ่งจะช่วยก่อให้เกิดการพึ่งพาตนเอง และช่วยพัฒนาสังคมให้มั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ News24 สถานีประชาชน สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน